สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในพื้นที่ของอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา เราอยู่กับพื้นที่ที่ดินแบ่งล็อกอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ดินที่ติดถนน ทางหลวงแบบนี้เลยนะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับ ซึ่งแต่ละล็อกนะครับก็จะติดถนนลาดยางแบบนี้ทั้งหมดเลย เราแบ่งเป็นหมด 8 ล็อกนะครับ โดยที่มีรหัส A1 ถึง A8 นะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็ห่างจากชุมชนไม่ไกลมากนักนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับ แล้วก็ด้านหน้าผมก็จะเป็นเส้นทางไปอำเภอด่านขุนทดอีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับได้มาสัมผัสว่าที่ดินตรงนี้นะครับ เราขายเพียงตารางวาละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง location ดีมากๆนะครับ ห่างจากอำเภอขามทะเลสอเพียง 10 นาทีนะครับ แล้วก็ห่างจาก นิคมอุตสาหกรรมนวนคร จังหวัดนครราชสีมาครับเพียง 15 นาที ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับ ก็เพียง 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น location ที่เหมาะมากๆนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับเข้ามาสัมผัสกับที่ดินแปลงนี้นะครับ ตอนนี้เราเพิ่งเปิดจองเป็นวันแรกเลยนะครับ เปิดจองเป็นวันแรกนะฮะซึ่งมีอยู่ 100 ตารางวา มีเพียง 1 ล็อกนะครับ แล้วก็ 150 ตารางวา มีเพียง 1 ล็อกนะครับ แล้วก็มี 200 ตารางวานะครับ อยู่4ล็อกนะครับ แล้วก็ล็อกละ1ไร่อีก 2 ล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นถนนที่คนสัญจรเยอะมากๆนะครับ เที่ยวตลอดนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนนะครับที่น่าอยู่มากๆ ด้านหลังของที่ดินก็จะเป็น เกษตรโคกหนองนานะครับ ที่ชาวบ้านเขามาอยู่ในตรงนี้นะครับ อยากให้ท่านได้เข้ามาสัมผัสได้รับชมนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เหลือไม่กี่แปลงนะครับ ที่จะให้ทุกท่านได้เข้ามาจับจองกันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถที่ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0842199979 นะครับ ผมวรดมนะครับ ยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านที่สนใจนะครับ จะเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ เราฟรีค่าโอนให้นะครับสำหรับ 3 แปลงแรกนะครับ ที่ติดต่อเข้ามากันนะครับผม